พี่กระเทยภูมิใจในตัวแอนทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บอกอะไรชาวโคราชหน่อยจะไปวันที่สิบเอ็ด
เดี๋ยวเจอกันนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เราจะมา celebrate เราจะมาแห่ เราจะมากรี๊ดด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราทำได้สำเร็จแล้วเราอาจจะไม่ได้ชนะมงกุฎแต่ว่าเราชนะเราสร้างชื่อเสียงให้ชาวโคราชแล้วนะคะ
เออ
อยากมาร่วมมือมา มา celebrate ด้วยกันนะคะก็เจอกันนะคะ
เจอกันนะ
โคราชวันที่ สิบเอ็ด ค่ะเดี๋ยวแอนจะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
โอเค ว้าว เออกำลังใจท่วมท้น ได้กลับบ้านยังเนี่ยแอน ได้กลับบ้านยัง ได้กินหรือยังแกงไก่อ่ะ
ยังแต่ว่ากินผัดกะเพราแล้ว
เออ ขนมจีนก็ยังไม่ได้กิน อ่ะแอนมองกล้องพี่อีกทีนึงนะหนึ่งสองสวย
แอนกล้องนี้ด้วยลูกแอนจ๋าหนึ่งสองสาม จ๋ากล้องนี้นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กล้องพี่ด้วยนะลูกหนึ่งสองสวยมาก
เดินพรมแดงและร่วมพิธีเปิด M District Calling the World ที่นี่ M District ปรากฏการณ์ใหม่ที่โลกเรียกหาในวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อย วันที่ สี่ เดือนธันวานะครับ น้องแอนโทเนียจะมาร่วมงานแสดงม่านน้ำน้ำพุดนตรี ม่านน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณพ่อของแผ่นดิน และการ
แล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
ขอประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ วันที่แปดธันวานะครับ น้องแอนจะไปร่วมกิจกรรมเซเว่นไล